นักโทษแหกคุกเนียน หลอกผู้คุมอยู่หมัด ในฉากที่เหมือนกับว่าหลุดออกมาจากภาพยนตร์ นักโทษชายสองคนหนีออกจากคุกลอนดอนเหนือ หลังหลอกผู้คุมด้วยเล่ห์แสนคม โดยนักโทษที่หลบหนีไปทั้งคู่ ได้จัดหมอนรอบเตียงให้มีลักษณะเหมือนคน จากนั้นพวกเขาได้ใช้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้เลื่อยตัดลูกกรง หลังจากที่ปีนออกไปนอกหน้าต่างได้สำเร็จ ทั้งสองก็ใช้ผ้าปูที่นอนเพื่อจะรูดตัวลงไปด้านล่าง จนสามารถได้รับเสรีภาพกลับมาในที่สุด ผู้คุมเรือนจำไม่ได้ตระหนักถึงการหลบหนีจนเที่ยงวันถัดมา ตำรวจกำลังไล่ล่านักโทษทั้งสองราย ที่ถูกระบุว่าเป็นเจมส์วิทล็อกวัย 31 ปี และแมทธิวเบเกอร์วัย 28 ปี ทั้งสองถูกนับว่าเป็นบุคคลอันตรายอย่างยิ่ง